怪獣同士戦わせるのよ。議論出しなさい。
มันคือสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์สุดแข็งแกร่งแห่งดาวเทอร่า สวัสดีครับ ผมแบม จาก Kaiju Kingdom Kaiju Story วันนี้ขอเชิญพบกับ กิร่อน ไคจูหัวมีดดาบสุดโหด กิร่อน หรือในชื่อภาษาอังกฤษ กิวรอน ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Gamera versus Giant Evil Beast Guiron จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำกับโดยคุณโนริอากิ ยูอาสะ เป็นหนังกาเมร่าลำดับที่ ห้า ในยุคโชวะ กิร่อน เป็นสัตว์ประหลาดต่างดาวของดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าดาวเทอร่า มันถูกเลี้ยงเก็บเอาไว้ใต้ดินสำหรับใช้เป็นผู้พิทักษ์ หรือว่ายามคุ้มกัน เอาไว้สำหรับขับไล่และกำจัดผู้บุกรุกที่อาจเป็นภัยร้ายในพื้นที่ แต่ถึงแม้เราจะเปรียบเทียบอย่างนั้น กิร่อนก็เป็นหมาเฝ้าบ้านที่ไม่ได้เชื่องกับเจ้าของเลย เพราะว่ามันต้องถูกควบคุมด้วยเครื่องมือที่ถูกติดตั้งอยู่ในฐานของชาวเทอร่าอีกทีหนึ่ง แถมในตอนจบของหนังที่กิร่อนหลุดจากการควบคุมของชาวเทอร่า มันก็ออกอาละวาดทำลายยานอวกาศและฐานของชาวเทอร่าซะเอง ในช่วงแรกๆที่เขียนบทหนังกาเมร่าเรื่องนี้ มันถูกเรียกแค่ว่าไดอาคุจิน X หรืออสุรกายยักษ์ X เป็นชื่อชั่วคราวก่อนที่จะถูกเลือกใช้ชื่อเป็นกิร่อน ชื่อของกิร่อนมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากคำว่ากิโยติน อุปกรณ์ประหารในสมัยก่อนของฝรั่งเศส ที่ใช้ใบมีดขนาดยักษ์ในการตัดคอนักโทษ กิร่อนถูกออกแบบโดยโทโมฮิสะ ยาโนะ เป็นการทำงานสานต่อจากอากิระ อิโนอุเอะ ผู้กำกับงานศิลป์ที่ในตอนนั้นต้องพักงานเพราะอาการปวดหลัง เนื่องจากเขาไปรับงานใหญ่อย่างงาน World Fair ที่ญี่ปุ่นเตรียมจัดที่โอซาก้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยคุณอิโนอุเอะวิจารณ์ว่าดีไซน์ของกิร่อนในจินตนาการของเขา เป็นสัตว์ประหลาดที่มีหน้าตาออกไปในทางชีวภาพอย่างชัดเจน แต่ดีไซน์สุดท้ายของกิร่อนที่ถูกใช้ในหนัง คือสัตว์ประหลาดที่มีหัวเป็นใบมีด ซึ่งเป็นหน้าตาของสิ่งมีชีวิตที่ห่างไกลและขัดแย้งกับที่ตัวเขาจินตนาการเอาไว้มาก เจ้าตัวนี้มันออกไปในทางชีวะจักรกล มากกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตทั่วไป แต่ถึงอย่างนั้นคุณอิโนอุเอะก็มองว่าคุณโทโมฮิสะ ยาโนะได้สรรสร้างตัวละครสัตว์ประหลาดที่ยอดเยี่ยมออกมาแล้ว ลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดที่สุดของตัวกิร่อน คือบนหัวของมันมีใบมีดขนาดใหญ่มหึมา ลักษณะคล้ายกับมีดทำครัว ขนาดของใบมีดนั้นแทบจะยาวเท่ากับร่างกายของมันเอง กิร่อนเป็นสัตว์ประหลาดที่เคลื่อนที่ด้วยการคลานสี่ขา แต่ในบางสถานการณ์ที่เตรียมต่อสู้ มันก็จะลุกขึ้นมายืนสองขา คล้ายกับเป็นการข่มขู่ศัตรู ผิวหนังของมันมีร่างกายสีเขียวอมเทา และผิวสีเขียวอ่อนที่ใต้ท้อง ด้านข้างของลำตัวมีลายสีน้ำตาลแนวขวาง บนหลังของกิร่อนมีครีบแถวเดียวเรียงยาวตลอดแนว มีหน้าตาดูคล้ายกับครีบของปลา แถมบนขาหลังทั้งสองข้างก็มีครีบแบบเดียวกัน ในปากของมันมีเขี้ยวขนาดใหญ่สองอันยื่นออกมาจากริมฝีปากล่าง ดูคล้ายกันกับเขี้ยวของกาเมรา นอกจากหัวที่เป็นใบมีดอันโตแล้ว ลักษณะที่แปลกอีกจุดหนึ่งก็คือ ที่บริเวณด้านบนเหนือตาของกิร่อน จะมีช่องไว้เก็บดาวกระจายอยู่สองจุด สำหรับใช้เป็นอาวุธ ดูจากอาวุธทั้งดาวกระจายและหัวมีด ซึ่งก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ทำให้หลายคนคาดเดากันว่ากิร่อนอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกดัดแปลง หรือว่าอาจจะถูกสร้างขึ้นให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งชีวะจักรกล โดยพวกชาวเอเลี่ยนเทอร่า แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมเอเลี่ยนบนดาวนี้ถึงต้องเอาดาวกระจายนินจาญี่ปุ่นมาติดตั้งในตัวไคจูกันนะ แต่ไอตัวละครนี้มันก็ดีไซน์ดูเป็นการ์ตูนการ์ตูนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ กิร่อนเป็นสัตว์ประหลาดสายโจมตีที่เน้นด้านพลังกาย ไม่ได้มีพลังการปล่อยลำแสงหรือว่าเลเซอร์ที่เวอร์วังแบบไคจูตัวอื่น ซึ่งหลายคนที่เห็นลักษณะภายนอกของมัน ก็น่าจะพอคาดเดาได้ทันทีว่า หัวแหลมๆของมันนั้นเอาไว้ทำอะไร กิร่อนใช้หัวดาบขนาดใหญ่ของมันเป็นอาวุธหลักในการโจมตี ใช้สำหรับการฟัน ทิ่มแทง และหั่นเหยื่อให้เป็นชิ้นๆ ใบมีดของมันแข็งแกร่งกว่าเพชรถึงหนึ่งร้อยเท่า แข็งแรงมากพอที่จะสามารถสับกระดองของกาเมราซ้ำๆ จนมีเลือดออก นอกจากไฟของกาเมราจะไม่สามารถทำอะไรหัวมีดของมันได้แล้ว ใบมีดของมันยังสามารถสะท้อนกลับลำแสงของ gyaos ที่มีพลังในการตัดทะลุทุกอย่างโดยไม่รู้สึกอะไร ถึงจะมีหัวเป็นมีดดาบขนาดใหญ่ที่ดูหนักอึ้ง แต่กิร่อนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว มันสามารถทะยานเข้าหากาเมราได้จากในระยะไกล และกระโดดขึ้นไปฟันปีกของสเปซ gyaos จนขาดกระเด็น กิร่อนยังสามารถโจมตีจากระยะไกล โดยการยิงดาวกระจายสี่แฉก ที่มีรูปร่างคล้ายกับดาวกระจายของนินจาญี่ปุ่นเลยครับ ซึ่งมันจะยิงออกจากช่องเก็บดาวกระจายบนหัว กิร่อนสามารถใช้คลื่นพลังจิต ควบคุมตำแหน่งการยิงของดาวกระจาย แถมยังเรียกเก็บเข้ามาในช่องได้ดั่งใจนึก อาวุธชนิดนี้ดูจะสร้างบาดแผลที่สาหัสให้กับกาเมร่าอยู่ไม่น้อย เจ้าเต่าถูกดาวกระจายปักที่แขน ขา และใบหน้า จนกรีดร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แถมดาวกระจายที่ปักอยู่บนแขนขาทั้งสี่ข้าง ก็กันไม่ให้กาเมร่าหดแขนขาเข้าไปในกระดอง ตัดโอกาสไม่ให้กาเมร่าสามารถใช้ท่าบินแบบควงสวาท ส่วนในอนิเมะ Gamera Rebirth ทีมงานเขาออกแบบให้กิร่อนมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นครับ มันไม่ได้ยิงดาวกระจายออกจากหัว แต่ใช้คลื่นพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้ในการดีดเกล็ดที่แหลมคมออกมาใส่คู่ต่อสู้ เป็นความสามารถที่มีชื่อเรียกว่า Scale Shot หรือว่าการยิงเกล็ด ซึ่งเป็นการดัดแปลงที่ทั้งเคารพต้นฉบับ และในขณะเดียวกันก็ดูร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ดูตลกเหมือนตัวการ์ตูนแบบในยุคโชวะ ต้องขอคารวะทีมงานออกแบบใน Gamera Rebirth เลยครับ จุดอ่อนอย่างเดียวของกิร่อน กลับเป็นหัวดาบขนาดโตของมันเอง ในขณะที่ต่อสู้เมื่อใบมีดของมันไปติดกับก้อนหิน หรือว่าปักติดกับพื้นดิน กิร่อนก็จะติดอยู่กับที่ กลายเป็นเป้านิ่งให้โจมตี แถมถ้ายิงดาวกระจายออกจนหมด มันก็ไร้อาวุธซึ่งการป้องกันตัว ไม่ต่างไปจากเต่าที่ถูกพลิกกระดองให้หงายท้อง เมื่อเด็กชายสองคนจากดาวโลกขึ้นยานอวกาศที่ถูกจอดทิ้งไว้นำตัวมาส่งถึงดาวเทอร่า ทั้งคู่ได้พบกับสเปซไกยาออสที่บุกโจมตีเมืองของดาวเทอร่า ทันใดนั้นก็มีสัตว์ประหลาดหัวมีดดาบตัวหนึ่ง คลานขึ้นมาจากใต้ดิน สเปซไกยาออสเข้าต่อสู้กับไคจูตัวนั้น แต่ก็ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม เด็กชายทั้งสองคนได้เรียนรู้ภายหลังว่าเจ้าไคจูตัวนั้นมีชื่อว่ากิร่อน สัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์แห่งดาวเทอร่า ที่ถูกควบคุมโดยชาวเทอร่าสองคนที่ยังมีชีวิตเหลือรอดอยู่บนดาว หลังจากที่อารยธรรมของพวกเธอดับสลายลงไปแล้ว มันถูกขังอยู่ใต้ดิน และจะถูกเรียกออกมาแค่เฉพาะใช้งานสำหรับขับไล่สัตว์ประหลาดตัวอื่นที่รุกรานเมือง ทำหน้าที่เสมือนเป็นหมาเฝ้าบ้าน กาเมราเดินทางข้ามอวกาศมาเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ทำให้สองสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์จากสองโลกได้มาปะทะกันที่กลางเมืองร้างของเอเลี่ยน กิร่อนกระโจนเข้าโจมตีใส่ผู้บุกรุกอย่างไม่ลังเล เล่นทำเอาเจ้าเต่ายักษ์ห่อเลือด แต่เมื่อกิร่อนถูกกาเมราจับโยนไปหัวติดกับหิน มันจึงใช้ดาวกระจายยิงใส่เข้าที่ใบหน้าของศัตรูถึงแม้กาเมราจะสามารถป้องกันดาวกระจายดอกอื่นจนสะท้อนกลับเข้าหากิร่อน แต่เจ้าเต่ายักษ์ก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก เสียเลือดมากจนร่วงหมดสติลงไปในทะเลสาบ ส่วนกิร่อนก็แยกย้ายเดินกลับลงใต้ดิน หลังจากที่รู้ว่าพวกเขาจะถูกผ่าสมองสำหรับใช้เป็นเสบียงอาหารในการเดินทางไปดาวโลก เด็กชายทั้งสองคนจึงรีบหาทางหนีออกจากฐานของชาวเทอร่า พวกเขากดปุ่มมั่วจนปล่อยกิร่อนออกมาเจ้าไคจูหัวปังตอที่หลุดจากการควบคุม เข้าโจมตีฟันยานอวกาศของชาวเทอร่าจนเสียหาย และอาละวาดทำลายฐานจนพังพินาศ ในที่สุดกาเมร่าก็ฟื้นกลับขึ้นมาปะทะกับกิร่อนอีกครั้งเปิดศึกมวยนัดล้างตายกสุดท้าย กาเมร่าเผด็จศึกกิร่อนโดยการจับมันบินเหินขึ้นฟ้าแล้วปล่อยทิ้งดิ่งลงมาหัวปักพื้นดิ้นหลุดไปไหนไม่ได้เจ้าเต่ายักษ์หลบอาวุธจากกิร่อนและจึงใช้จรวด missile ที่เด็กสองคนยิงออกมาจากฐานโยนเข้าไปเสียบใส่ช่องดาวกระจายพ่นไฟจุดชนวน missile ระเบิดร่างของกิร่อนขาดเป็นสองท่อนปลิดชีพไคจูหัวดาบผู้พิทักษ์แห่งดาวเทอร่า เกล็ดข้อมูลเสริมเนื่องจากงบประมาณที่จำกัดในกองถ่ายจากที่แต่เดิมแล้วกิร่อนจะต้องต่อสู้กับไคจูตัวใหม่ที่มีชื่อว่ามองกาสัตว์ประหลาดที่ออกแบบจากกระรอกบินของญี่ปุ่น ทำให้พวกเขาแก้ปัญหาด้วยการรีไซเคิลชุดยางของ gyaos นำสีเงินมาพ่นทับเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นสเปซ gyaos สำหรับใช้ในหนังแทนเจ้ามองกา ฉากกาเมร่าโหนบาร์ในหนังมาจากการเกาะกระแสกีฬาโอลิมปิกในญี่ปุ่นประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมาก่อนที่ตัวหนังจะฉายจริงหนึ่งปี คุณชูสุเกะคาเนโกะผู้กำกับหนังกาเมร่า Guardian of the Universe หนังเต่ายักษ์ฉบับยุคเฮเซ เผยข้อมูลว่าในขณะที่กำลังคิดไอเดียสำหรับเขียนบทหนังภาคสองหลังจากที่มีไกยาโอสเป็นตัวร้ายในภาคแรก เจ้ากิร่อนเคยเป็นหนึ่งในไคจูที่อยู่ในตัวเลือกของพวกเขาสำหรับนำมาต่อสู้กับกาเมร่าในยุคใหม่อีกครั้งถึงแม้ว่ากิร่อนจะไม่ได้ถูกเลือกใช้ในนาทีสุดท้ายแต่ทว่าไอเดียของศัตรูที่มาจากอวกาศและลักษณะหัวขนาดใหญ่ที่มีความแหลมคมก็ถูกถ่ายทอดออกมาในดีไซน์ของตัวนางพญาเลจิออง แต่ในขณะเดียวกันคุณคาซึโนริอิโตะที่เป็นคนเขียนบทกลับบอกว่ากิร่อนไม่ได้เป็นรากฐานในการออกแบบนางพญาเลจิอองแต่ถึงอย่างนั้นคอนเซปต์ของการที่เลจิอองเป็นไคจูจากนอกโลกก็อาจจะได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากเจ้ากิร่อนอีกทีหนึ่งครับ โดยการที่กิร่อนมีหน้าตาการออกแบบที่แสนจะสุดโต่งราวกับหลุดออกมาจากโลกการ์ตูนทำให้มันเป็นไคจูที่มีคนจำได้มากที่สุดในหนังกาเมร่ายุคโชวะและก็ทำให้แฟนๆหลายคนคาดเดาว่ามันน่าจะเป็นแรงบันดาลใจหลักให้กับไคจูชื่อ Knife Head จากภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim ของผู้กำกับกิโยโมเดลโตโร เนื่องจากคุณเดลโตโรก็เป็นแฟนพันธุ์แท้หนังไคจูจากญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็ก
Oh, Gojira Land.
ゴジ、はい。ゴジラですね。
Oh, Gojira Land. Oh, Baragon.
バラゴン。バラゴン。
Baragon. Ah, beautiful.
แต่การคาดเดานี้ก็ถูกปฏิเสธจากปากของผู้กำกับเอง เมื่อคุณกิเยโมเดลโตโรให้สัมภาษณ์กับรายการ Ain't It Cool News เผยว่าจริงๆแล้ว Knife Head ไม่ได้เป็นการคารวะตัวละครกิร่อน เพราะว่าศิลปินคนที่ออกแบบตัวละคร Knife Head อย่างคุณเวนบาโล ไม่รู้จักกิร่อนมาก่อนเลย และความจริงแล้วมันถูกอ้างอิงมาจากฉลามกอบลินในโลกจริงต่างหาก แต่ถึงจะปฏิเสธข้อสงสัยจากแฟนๆ เดลโตโรก็บอกว่ากิร่อนเป็นหนึ่งในตัวละครที่เขารักจากหนังกาเมรา เสียงคำรามของกิร่อนใช้เสียงคำรามของสิงโตที่บันทึกมาจากในสวนสัตว์นำมาทำให้ยืดช้าและทุ้มต่ำลง แล้วมันก็เป็นเสียงของไคจูไม่กี่ตัวในหนังกาเมรายุคโชวะ ที่เราจะรู้ที่มาเบื้องหลังว่ามันมาจากเสียงของอะไร เพราะคิดว่าในยุคนั้นบริษัทไดเอคงไม่ได้เก็บรักษาข้อมูลเอาไว้ครับ และนี่คือเรื่องราวของกิร่อน ไคจูหัวดาบแห่งดาวเทอร่า ในคลิปต่อไปถึงคิวของไจเกอร์ ปีศาจอสูรจากยุคโบราณ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ